สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครูเบิร์ตนะครับในรายวิชาศิลปะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ รูปร่างและรูปทรงนะครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าไปสู่ในเรื่องของ การวาดภาพ2มิติสู่3มิติ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า รูปร่างและรูปทรงมันต่างกันยังไง แล้วเราจะทำให้รูปร่างมันกลายเป็นรูปทรงได้อย่างไรนะครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจากรูปร่างก่อนนะครับ เขาบอกว่ารูปร่างจะมี เป็น2มิตินะครับ รูปร่างจะเป็น2มิติ คือ การต่อกันของเส้นตั้งแต่2เส้นขึ้นไป วิธีการเขียนภาพ2มิติ มีแค่ความกว้างกับความยาวนะครับ คือ2มิติจะมีแค่กว้างกับยาว2ด้านเขาเลยเรียก2มิติ จะไม่มีความหนา เกิดจากเส้นรอบนอก ของรูปต่างๆ เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม หรือรูปอิสระ ที่แสดงเนื้อที่ ของพื้นผิวที่เป็นระนาบมากกว่าแสดงปริมาตร ก็คือแนวราบมากกว่าแนวความหนานั่นเองนะครับ ในงาน2มิติเราจะพบ ได้ในงานจิตรกรรมและงานภาพพิมพ์ เพราะเกิดจากการใช้เส้นและสีในการสร้างงาน อันนี้คือ2มิตินะ ย้ำว่ามีแค่2ด้านคือด้านกว้างกับด้านยาว แค่นั้น ต่อไปนะครับ รูปร่างโดยทั่วไปนะจะแบ่งออกเป็น3ลักษณะ ง่ายๆเลย3ลักษณะเลยนะ คือ 1 รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างเรขาคณิตจะเป็นรูปร่างที่มีโครงสร้างที่แน่นอน เกิดจากการสร้างของมนุษย์ สามารถระบุชื่อเรียกได้ ซึ่งพบเห็นในชีวิตประจำวัน เช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม ที่เราเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ จะเห็น เยอะบ่อย เดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกัน ว่าเป็นยังไงรูปตัวอย่างนะ รูปตัวอย่างของด้านแรกก็คือรูปร่างของสามเหลี่ยม อันที่2ก็คือรูปร่างของสี่เหลี่ยม อันที่3ก็คือรูปร่างของ หลายเหลี่ยม อาจจะเป็นห้าเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยม ต่อไป อันที่4จะเป็นรูปร่างของวงกลม อันนี้คือรูปร่างของเรขาคณิตนะ ต่อไปครับจะมาเป็น รูปร่างอิสระบ้าง รูปร่างอิสระเป็นยังไง รูปร่างอิสระเขาบอกว่าเป็นรูปร่างที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอนเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนไหวของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ชัดเจนเหมือนอย่างเมื่อกี้นะเมื่อกี้ระบุได้ชัดเจนอันนี้รูปร่างอิสระไม่สามารถ เรียกได้อย่างชัดเจนเช่นรูปร่างของใบไม้ก้อนเมฆถุงเท้า เป็นต้น มาดูรูปตัวอย่างนะ นักเรียนลองคิดไว้นะว่า นักเรียนคิดว่ารูปร่างอิสระ มีอะไรมั่งแล้วเดี๋ยวลองมาดู นี่คือรูปร่างอิสระนะครับก็คือ นักเรียนจะสามารถวาดเส้นยังไงก็ได้ให้ไปทางไหนก็ได้ตามใจของเรา ซึ่งชื่อเขาก็บอกแล้วว่ารูปร่างอิสระคำว่าอิสระก็คือไม่ได้จำกัดอะไรเลยคือแล้วแต่ละคนว่าจะวาดยังไงออกมานะครับจะไม่มีความหนานะถ้าเป็นรูปร่างอิสระสังเกตดูจะไม่มีความหนาเลย ต่อไปนะครับจะเป็น รูปร่างตามธรรมชาติอันที่3และสุดท้ายและรูปร่างตามธรรมชาติ เขาบอกว่าเป็นรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เราได้พบเห็นกันอยู่ทุกวันเช่นคนสัตว์พืชเป็นต้น คือสามารถเจริญเติบโตได้อะ แล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย อันนี้คือรูปร่างตามธรรมชาตินะนักเรียนลองนึกดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะเปิดภาพให้ดูดูซิว่าจะตรงกันไหม ภาพตัวอย่างนะครับรูปร่างตามธรรมชาติเหมือนเดิมจะไม่มีความหนาจะมีแค่2มิติเช่นรูปร่างของแอปเปิลเห็นไหมเราจะเห็นเป็นแบนๆรูปร่างของใบไม้รูปร่างของคนจะไม่เห็นรายละเอียดของ ลูกตาของจมูกของหูอะไรอย่างนี้หรือรูปร่างของกวางก็จะเห็นแค่เป็นเงา เหมือนคล้ายๆเป็นเงามีเขามีขาให้เห็นแต่คือไม่เห็นรายละเอียดข้างใน ว่าเป็นลูกตามีขนยังไงอะไรยังไงนะจะไม่เห็น คือเส้นรอบนอกของมันคล้ายๆเงาเหมือนเรายืนกลางแดด และเงาเราเนี่ยก็คือรูปร่าง โอเคไหม รูปร่างตามธรรมชาตินะ อันนี้คือรูปร่างย้ำอีกทีนะครับรูปร่าง มีกี่มิติรูปร่าง มี2มิตินะรูปร่างมีแค่2มิติคือเห็นด้านกว้างกับด้านยาวจะไม่เห็นความหนาเขาเลยเรียก รูปร่างว่า2มิติเพราะเห็นแค่2ด้าน ต่อไปนะครับมาดู รูปทรง รูปทรงมีกี่มิติ3มิตินะครับต่างกันยังไง เขาบอกว่าภาพ3มิติหรือรูปทรงคือการเขียนภาพโดยการนำพื้นผิวของแต่ละด้านของชิ้นงานมาประกอบกันเป็นรูปเดียว คือเอาหลายๆด้านเลยนะมาประกอบกันเป็นรูปเดียวชิ้นเดียวเลยซึ่งจะมีความกว้างความยาวเหมือน2มิตินะความกว้างความยาวแต่3มิติเพิ่มมาอีกมิติหนึ่งคือ ความหนาของชิ้นงาน เพิ่มความหนาเข้าไปเป็นมิติที่3นะก็เลยเรียกว่าเป็น3มิติคือจะเห็นกว้างยาวแล้วก็หนาของชิ้นงานหรือเป็นการเติมแสงเงาลงไปเพื่อให้เกิดการสมจริงความสมจริงขึ้นมาเช่นภาพแรงเงาทั่วไป ต่อไปนะครับ ความสว่างตามค่าน้ำหนักแสงเงาทำให้ภาพ3มิติมีลักษณะคล้ายกับชิ้นงานจริง เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันอีกทีหนึ่ง ในเรื่องของการแรงเงาเนาะวาดภาพ3มิติให้ได้ก่อน ต่อไปนะครับ ต่อไป รูปทรงก็จะแบ่งออกมาได้อีกเป็น3ลักษณะคล้ายๆรูปร่างเลยคือ1รูปทรงเรขาคณิต เป็นรูปทรงที่มีโครงสร้างแน่นอน เหมือนเมื่อกี้เลยนะมีโครงสร้างแน่นอน ระบุชื่อเรียกได้เช่นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปทรงกระบอกรูปทรงกลมรูปทรงพีระมิดรูปทรงกรวยอย่างนี้เป็นต้นนะดูรูปตัวอย่าง รูปตัวอย่างอันนี้ครับเป็นรูป ทรงเรขาคณิตอันด้านบนสีแดงเป็นรูปทรงอะไร เป็นทรงพีระมิดนะสามเหลี่ยมเป็นทรงพีระมิดรูปสีเหลืองรูปที่2กลายเป็น รูปของวงกลม รูปที่3ก็กลายเป็นรูปของ สี่เหลี่ยมนั่นเองคือเราจะเห็นดูจากสี่เหลี่ยมสังเกตง่ายๆคือสี่เหลี่ยม เราจะเห็นทั้งหมด3ด้านเลยเห็นไหมจะมีด้านกว้างด้านยาว แล้วก็จะมีความหนาเข้ามา ความหนาตัวนี้เขาคือเรียกมิติที่3ที่ทำให้มันดู สมจริงมากยิ่งขึ้นเขาเลยเรียกว่าภาพ3มิตินะ ต่อไปรูปทรงอิสระ รูปทรงอิสระคล้ายๆกับรูปร่างอิสระเมื่อกี้เลยคือรูปที่มีโครงสร้างไม่แน่นอนเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ เช่นรูปทรงของสัตว์รูปทรงของก้อนหินรูปทรงของหยดน้ำ อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูภาพตัวอย่างเดี๋ยวครูมีภาพตัวอย่างให้ดู นี่คือภาพตัวอย่างของ รูปทรง อิสระ อย่างเช่นก้อนหินทำไมถึงบอกเป็นอิสระก้อนหิน แต่ละก้อนมีอะไรตายตัวไหมว่าก้อนหินก้อนนี้จะมีลักษณะอย่างนี้ก้อนหินอีกก้อนหนึ่งต้องมีลักษณะเหมือนก้อนเมื่อกี้ มันไม่มีอะไรตายตัวลูกก้อนหินแต่ละก้อนจะไม่เหมือนกัน เล็กใหญ่หนาหนักอะไรไม่เท่ากันหรือหยดน้ำหยดลงมาไม่เหมือนกันหรือหยดลงมาตกลงพื้นการแตกกระจายของน้ำก็จะไม่เหมือนกัน หรือรูปของก้อนเมฆอย่างเงี้ย ก้อนเมฆแต่ละก้อนมันไม่มีรูปที่ตายตัว มันสามารถแล้วแต่คนจะจินตนาการมองว่ามันจะเป็นรูปอะไรรูปนู้นรูปนี้รูปนั้นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือรูปทรงตามธรรมชาติ ต่อไปอีกอันนึงรูปทรงอะไร คล้ายๆกับรูปร่างเมื่อกี้เลย รูปทรงที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองนะครับคือรูปทรงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเช่น คน สัตว์พืชโดยการนำมาถ่ายทอดเป็นงานศิลปะ3มิติ รูปทรงประเภทนี้จะให้ความรู้สึกมีชีวิต นี่ให้ความรู้สึกมีชีวิตนะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้จะดูแล้วมัน รู้สึกมีชีวิต ชีวามากหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับคนสัตว์พืชอย่างเงี้ย มองดูแล้วมันไม่แบนๆมันจะดูหนาๆดู มีมิติ ดูภาพตัวอย่างนะ ภาพตัวอย่างอย่างนี้ ภาพไก่อันนี้เป็นภาพวาด ภาพไก่เราลองสังเกตดูดีเขาใช้การวาดแต่มุมมองในการวาดเขาทำวาดให้ดูเป็น3มิติ โดยการเล่นแสงเงาสีเข้มสีอ่อนอย่างนี้ นะครับอันนี้คือรูปของไก่ ต่อไปอีกรูปหนึ่งจะเป็นรูปของ เสือนั่นเองเสือนะครับอันนี้ก็คือรูป ทรงตามธรรมชาติแน่นอนเลยเสือเป็นธรรมชาติแน่นอนมีการเจริญเติบโต มี เขาเรียกไงมีดูเป็น3มิติจากในภาพนะจะดูเป็น3มิติคือดูเหมือนขนฟูๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือรูปทรงถ้าเป็น3มิติเมื่อไหร่จะคือรูปทรงทันที ต่อไปนะครับ ตัวอย่างผลงานที่เป็น2มิติ ลองสังเกตดูตัวอย่างผลงานที่เป็น2มิติ นักเรียนจะเห็นดูว่ามันจะไม่ค่อยดูมีความหนาดูมีความมนเท่าไหร่ อาจจะดูมีมิติบ้าง แต่ไม่ชัดเจนเท่ากับ3มิติอาจจะครูให้ดู3มิติอันนี้2มิตินะ ถ้าเป็น3มิติ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ภาพแรกมิกกี้เมาส์ไม่ได้ใช้การวาดแบบธรรมดาเขาจะมีการเล่นเหมือน มิกกี้เมาส์ดูมันมีความ สมจริงมากขึ้นใช่ไหมต่อไปภาพของมังคุด เธอก็อาจจะวาดมังคุดธรรมดาก็ได้มังคุดเป็นธรรมดาแต่ว่าการใช้สีแรงเงาให้แสงให้เงามันทำให้ดูลูกมังคุดเนี่ย มันดู กลมสมจริงมันดูกลมๆกิ้งๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับดีกว่าวาดแบนๆธรรมดาถ้าเราใช้ดินสอวาดธรรมดาจะกลายเป็น2มิติ แต่ถ้าเราระบายสีแล้วมีแสงเงานะต้องเน้นระบายสีแล้วมีแสงเงาจะเป็น3มิติถ้าระบายสีเฉยๆก็ยังเป็น2มิติเหมือนเดิม ต่อไปการวาดภาพ3มิติเลยนี้ไข่ดาวเห็นไหมไข่ดาว เหมือนจริงมากเลยแต่เป็นการวาด3มิติ เดี๋ยวในระดับต่อไปเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆเราจะมีวาดแรงเงามีวาดภาพ3มิติแต่ครูจะสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้มารู้เบื้องต้นก่อน ให้รู้ความแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรงให้ชัดเจนก่อนเราจะได้วาดถูกนะ นี้ต่อไปนี่อันนี้เห็นชัดเลย อันแรกจะเป็นรูปของแอปเปิล แอปเปิลด้านไหนเป็น3มิติ ด้านไหนเป็นรูปทรง ด้านไหนเป็นรูปร่าง ลองเดาดู ลองทายกันดูนะ เฉลยนะ เฉลย รูปแอปเปิลที่เป็น3มิติคือรูปทางด้าน ซ้ายมือนั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะ ถ้าเป็นรูปร่างจะเป็นอยู่ทางด้านของขวามือก็คือการวาดวงกลมธรรมดา ถ้าเป็นรูปทรง3มิติก็จะมีการระบายสีเน้นแสงเงาอะไรอย่างนี้ ลูกรักบี้ก็เหมือนกัน ถ้ารูปร่างของลูกรักบี้ก็คือเส้นรอบของลูกรักบี้ เห็นไหมถ้าเกิดเป็นรูปทรงก็จะมีรายละเอียดเข้าไปถุงเท้าก็เช่นกัน นะครับผม หวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนอะถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถามครูได้นะ ทางไลน์ส่วนตัวทางเบอร์โทรศัพท์ทาง Messenger ที่ครูสอนออนไลน์ก็ได้ มาดูการบ้านบ้าง การบ้านนะครับ เดี๋ยวครูย่อภาพครูแป๊บหนึ่ง การบ้านนะ การบ้านให้นักเรียนวาดภาพที่เป็น2มิติและ3มิติอย่างละ1ภาพ โดยแบ่งครึ่งหน้าของสมุดวาดเขียน หมายความว่าเราซื้อสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่มา1เล่ม ใช่ไหมเราแบ่งครึ่งเลย แนวนอนนะตั้งสมุดวาดเขียนเป็นแนวนอนแล้วเราแบ่งครึ่งให้มันเป็นซ้ายเป็นขวาภาพด้านซ้ายเธออาจจะวาด2มิติภาพด้านขวาวาด3มิติ อย่างนี้นะ อาจจะไม่ใช่ภาพเดียวกันก็ได้หรือเป็นภาพเดียวกันก็ได้อย่างเช่นเมื่อกี้เทพบินมังคุดใช่ไหม เราถ้าเกิดเราวาด2มิติก็กลายเป็นวาดภาพรอบๆมังคุดธรรมดาไม่มีการระบายสีไม่มีการแรงเงาเล่นแสงเงาแต่ถ้าเป็น3มิติเธอก็จะวาดมังคุดลูกเดิมก็ได้เหมือนกันกับ2มิติแต่เพิ่มแสงเงาการระบายสีเข้าไปให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นคนละแบบก็ได้นะแล้วแต่นะ ต่อไปขั้นตอนในการส่งนะครับ ขั้นตอนในการส่งถ้านักเรียนทำชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนถ่ายส่งมาให้ครูในไลน์ห้องผู้ปกครองป.6 ก็ได้หรือ ในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้ หรืออีกช่องทางหนึ่งใน Messenger ที่ครูสอนออนไลน์เนี่ยแหละ ก็ได้นะ ถ่ายส่งมาให้ครูดูครูได้ให้คะแนนตรวจการบ้านให้คะแนนตาม ความสามารถตามความเหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ แต่ชิ้นงานนะชิ้นงานจริงเมื่อเปิดเทอมได้เมื่อไหร่ นักเรียนต้องส่งสมุดวาดเขียนที่มีการวาดภาพอันเนี้ย ลงไปให้ครูด้วย เพราะนั้นวาดแล้วเก็บไว้นะไม่ใช่วาดเสร็จแล้วฉีกทิ้งไปไหนนะ วาดเสร็จแล้วเก็บไว้แล้วเปิดเทอมเจอกันได้เมื่อไหร่ ก็มาส่งครู สำหรับคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะ ให้นักเรียนศึกษาให้เข้าใจว่าภาพ2มิติกับ3มิติต่างกันยังไง สรุปให้ฟังนะ2มิติจะมี เพียงด้านอะไร ด้านกว้างกับด้าน ยาวนะครับ ถ้า3มิติ มันมีกว้างยาวแน่นอนและอีกมิติหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ ความหนาของมันนั่นเอง โอเคนะครับ สรุปเพียงเท่านี้นะ ถ้านักเรียนศึกษาตรงนี้เข้าใจนักเรียนจะได้วาดภาพ2มิติให้เป็น3มิติได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะ สุดท้ายนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยอย่าลืมเหมือนเดิมถามครูได้ตลอด นะครับผม แล้วเดี๋ยวสำหรับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะมีคลิปอะไรต่อไป เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ